สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมน้าอมรคนพันฮานะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการตรวจเช็คว่า Facebook ของเรามีการแจ้งเตือนละเมิดลิขสิทธิ์หรือว่าละเมิดกฎชุมชนหรือเปล่านะครับ วิธีการก็คือเริ่มเลยนะครับ เราก็เข้าไปที่ Facebook ของเรานะครับ กดเข้าไป ก็จะมาหน้านี้นะครับ แล้วเราก็ไปที่ขีด3ขีดนะครับ พอขีด3ขีดปุ๊บเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไปนะครับ ไปที่ความช่วยเหลือตรงนี้นะฮะ ปุ๊บ ความช่วยเหลือปุ๊บ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ เราก็จะเข้าไปที่ กล่องข้อความสนับสนุนของคุณนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นมาหน้านี้ เราก็จะไปที่การแจ้งเตือนนะครับ นี่เห็นไหมครับของผมมีการแจ้งเตือน ในการละเมิดลิขสิทธิ์อยู่2ครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเราตรวจเจอแบบนี้เขาบอกว่าวิดีโอของคุณมีการอัปเดตละเมิดลิขสิทธิ์ ใหม่ที่ต้องตรวจสอบ เจอแบบนี้เราก็เข้าไปลบนะครับ ลบยังไงก็เข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้ลบให้ดูก่อนนะครับ เราก็ดูนะครับ ก็มาลักษณะนี้ด้านล่างก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ดูรายละเอียดเราก็กดเข้าไปปุ๊บ ก็จะขึ้นมาว่าให้ดำเนินต่อ ดำเนินการต่อนะครับ ก็กดไปที่ดำเนินการต่อ นะครับ เราก็ไปที่ดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็จะขึ้นมาอีกว่าวิธีตรวจสอบแน่ใจอะไรต่างๆนี่เหล่านี้นะครับ มันเป็นเนื้อหาที่เขาอธิบายนะครับ เราก็ไปที่ดำเนินการต่อนะครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้นหน้าสุดท้ายก็เป็นหน้านี้นะครับ อันนี้ก็จะมี ส่งข้อโต้แย้ง ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ส่งข้อโต้แย้งลบวิดีโอนะครับ เราก็ไปติ๊กที่ลบวิดีโอนะครับ จากนั้นเราก็กดดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็เขาขึ้นมาว่าให้ลบวิดีโอใช่ไหม เราก็ลบวิดีโอ นะครับ หลังจากลบวิดีโอเสร็จ อันนี้คือลบแล้วนะครับ ก็ปิดเข้าออกไปที่หน้าเดิมนะครับ แล้วก็เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าเราจะลบอีกอันก็เข้ามาใหม่นะครับ เข้าไปที่เช่นเดิมนะครับ เข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะไปที่ ความช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ มาที่ข้อความสนับสนุนนะครับ แล้วก็การแจ้งเตือน เห็นไหมครับ เมื่อกี้ออกไปแล้ว เหลืออีกหนึ่งอันนะครับ นี่นะครับ เราก็ ลบอีกหนึ่งทีนะครับ ดูรายละเอียดนะครับ ลบไป แล้วก็ดำเนินการต่อ แล้วก็ดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็มาหน้านี้ก็ดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็จะถามว่า คุณต้องการทำสิ่งใดนะครับ แล้วก็ไปที่ลบวิดีโอออก จากนั้นก็ดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็ ลบวิดีโอนะครับ รอนิดนึงนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ สาระดีๆ จากน้าอมรคนพันฮานะครับ มีอะไรดีๆ ผมจะมาอัปเดตให้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับทุกคน ขอบคุณมากครับ